สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างครูยุคใหม่นะคะ คือครูในปัจจุบันเนี่ยต้องมีทักษะอะไรบ้าง แล้วเราจะเตรียมเขายังไงดีในโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เขาพยายามหาคำตอบเรื่องนี้ โดยลองเอาแนวคิดการสอนสองแบบมาผสมกัน ก็คือการเรียนรู้ที่ผู้เรียนนำตนเอง หรือ SDL กับการเรียนรู้เชิงรุกหรือ AL เพื่อปั้นครูไทยรุ่นใหม่กันค่ะ เรามีข้อมูลจากบทความวิจัยใน Lavara Social e-Journal นะคะ ของดรยุทธนา พันธ์มี กับอเฉลิมทองจร จากมราชภัฏกำแพงเพชร แล้วก็มีโน้ตสรุปประเด็นสำคัญสำคัญมาด้วย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันค่ะว่ารูปแบบผสมผสานที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะ พัฒนามายังไง แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องครูศตวรรษที่ 21 ได้จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับมาตรฐานใหม่ๆ อย่างของคุรุสภาปี 62อะค่ะ
ครับ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ก็เหมือนพยายามจะมาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ด้วยการเอา 2 คอนเซปต์หลักๆ ที่ว่าเนี่ย SDL กับ AL มาผสมกัน
ค่ะ แล้วไอ้สองตัวนี้ SDL กับ AL มันคืออะไรแล้วมันมาผสมกันได้ยังไงคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ได้ครับ ตัวแรก SDL หรือ Self-Directed Learning เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ ให้ผู้เรียนเขาเป็นคนขับเคลื่อนเองเลยครับ ตั้งแต่เริ่มคิดว่าอยากเรียนอะไร เป้าหมายคืออะไร จะหาข้อมูลจากไหน ลงมือทำยังไง แล้วก็ประเมินผลเองด้วย มีงานวิจัยอื่นๆ เขาสรุปข้อดีไว้แบบว่าเป็นตัวย่อ SFL นะครับ S คือ satisfaction ผู้เรียนพอใจ E คือ everyone เหมาะกับทุกคน F คือ flexibility ยืดหยุ่นสูง แล้วก็ L คือ lifelong learning ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
อ๋อ SFL น่าสนใจค่ะ แล้วตัว AL หรือ Active Learning ล่ะคะ
ตรงตัวเลย คือเน้นให้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่นั่งฟังบรรยายเฉยๆ แต่ต้องได้คิดได้วิเคราะห์ ได้ลงมือแก้ปัญหา เหมือนที่เราเคยได้ยินเรื่องกรวยประสบการณ์ของเดลนะครับ ว่ายิ่งลงมือทำเยอะ ประสบการณ์ตรงเยอะ ก็ยิ่งเรียนรู้ได้ดี พอสองอันนี้มารวมกันเนี่ย มันเลยส่งเสริมกันดีมากครับ คือ SDL เหมือนให้เป้าหมาย ให้แรงจูงใจจากข้างใน ส่วน AL ก็เป็นกระบวนการ เป็นวิธีที่ทำให้การเรียนรู้นั้นมันเกิดขึ้นจริง ผ่านการปฏิบัติการลงมือทำ
ฟังดูมีเหตุมีผลมาก ๆ เลยค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ทีมวิจัยเขาทำยังไงบ้างคะ กับการเอารูปแบบนี้ไปใช้จริง เห็นว่ามีวัตถุประสงค์ชัดเจนเลย
ใช่ครับ เขาตั้งเป้าไว้ 3 ข้อหลักๆ คือ 1. พัฒนารูปแบบการสอนนี้ขึ้นมาก่อน 2. ศึกษาผลการใช้ คือดูทั้งคะแนนสอบ ผลสัมฤทธิ์และก็สมรรถนะสำคัญสำคัญของนักศึกษาครู และ 3. ก็วัดความพึงพอใจของนักศึกษาด้วยครับ ว่าชอบรูปแบบนี้ไหม
ค่ะ แล้วเขาไปทดลองกับใครที่ไหนคะ
สากลเลย มีขั้นตอนวิเคราะห์ออกแบบพัฒนานำไปใช้แล้วก็ประเมินผล
อืม ADA Model
ครับ เพื่อให้มั่นใจว่ารูปแบบที่ได้มันมีคุณภาพจริง ๆ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ 5 ท่านมาช่วยกันพิจารณาความเหมาะสมด้วยนะครับ ก่อนจะนำไปทดลองใช้จริง โดยใช้วิธีวัดผลแบบกลุ่มเดียว วัดก่อนเรียนแล้วก็วัดหลังเรียน เพื่อเปรียบเทียบดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
อ๋อ วัดก่อนหลังเรียนในกลุ่มเดิมนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอวัดผลออกมาเนี่ยตัวเลขที่ได้ก็น่าสนใจมากครับ อย่างแรกเลยคือตัวรูปแบบเองเนี่ยเขาวัดประสิทธิภาพตามเกณฑ์ E1 E2
E1 E2 คืออะไรนะคะ
E1 คือประสิทธิภาพของกระบวนการระหว่างเรียน ส่วน E2 คือประสิทธิภาพของผลลัพธ์หลังเรียนจบครับ ซึ่งเขาตั้งเกณฑ์ไว้ที่ 80-80
ค่ะ
โห สูงกว่าเกณฑ์ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนล่ะคะ คะแนนสอบเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็ชัดเจนครับ คะแนนหลังเรียนเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ.05 เลยนะคะ ค่า T-test สูงถึง 18.74 คือยืนยันได้เลยว่าผลการเรียนดีขึ้นจริง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ว้าว คะแนนดีขึ้นชัดเจนมาก แล้วเรื่องสำคัญเลยค่ะ คือสมรรถนะความเป็นครู พวกทักษะการสอนจริง ๆ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมว่าน่าทึ่งเลยครับ คือสมรรถนะด้านวิธีวิทยาการจัดการเรียนรู้โดยรวมเนี่ย นักศึกษาถูกประเมินว่าอยู่ในระดับมากที่สุดเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยรวมตั้ง 4.52
มากที่สุด
ใช่ครับ ในทุกๆ ด้านย่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกิจกรรม การเลือกใช้สื่อหรือการประยุกต์ความรู้ คือผลประเมินออกมาเนี่ยเหมือนกับว่านักศึกษากลุ่มนี้ เขาพร้อมจะเป็นครูที่มีคุณภาพได้เลย สุดยอดเลยค่ะ แล้วตัวนักศึกษาเองล่ะคะ เขาชอบรูปแบบการเรียนแบบนี้ไหม มีความสุขกับการเรียนหรือเปล่า
ชอบมากครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ คือความพึงพอใจโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในระดับมากที่สุดเหมือนกัน ค่าเฉลี่ย 4.66 เลยครับ
โห สูงมากๆ
ครับ โดยเฉพาะความพอใจในด้านอาจารย์ผู้สอน อันนี้ได้คะแนนสูงสุดเลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันก็ชี้ให้เห็นภาพที่น่าสนใจนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องคะแนนสอบที่ดีขึ้นอย่างเดียว แต่การที่นักศึกษาครูได้เลือกเส้นทางการเรียนรู้เอง ได้เป็นเจ้าของ SDL และก็ได้ลงมือทำจริง ๆ AL เนี่ย มันน่าจะสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของการเรียนรู้ขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาทั้งมีความสุข แล้วก็มีสมรรถนะสูงขึ้นไปพร้อม ๆ กันนะครับ ไม่ใช่แค่เรียนตามตำราไปเฉยๆ
จงด้วยค่ะ เพราะได้ทำเองมันคงรู้สึกอินกว่ากันเยอะเลย แล้วเห็นว่านอกจากการวัดผลในห้องเรียนแล้ว งานวิจัยนี้ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ มีการพานักศึกษาไปเจอของจริงในกิจกรรมค่ายวิชาการด้วย
แผน แล้วก็ลงมือทำดู กลับมาตรวจสอบผลเช็ค แล้วก็ปรับปรุง Act
ค่ะ แล้ว
ผลเป็นยังไงบ้างคะตอนไปทำค่าย ผลที่ตามมาก็ดีเกินคาดเหมือนกันครับ เช่นเขาพบว่าเด็กประถมในค่ายเนี่ยมีทักษะการสื่อสารภาษาไทยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และก็ยังเกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาขึ้นมาอีกด้วย เป็นผลพลอยได้ที่ดีมากๆครับ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งผลการเรียน สมรรถนะ ความพอใจ แถมมีผลลัพธ์ดีๆ จากการลงพื้นที่จริงอีก แต่ว่า รูปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาเตรียมการ หรือว่าใช้ทรัพยากรเยอะกว่าการสอนแบบเดิมๆหรือเปล่าคะ มีข้อจำกัดอะไรที่เราควรต้องนึกถึงไหมคะ ถ้าจะเอาไปใช้จริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าการสอนที่เน้น active learning แล้วก็ให้ผู้เรียนนำตนเองแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องการการเตรียมการจากผู้สอนที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องการออกแบบกิจกรรม การเตรียมแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักศึกษาไปค้นคว้าเอง แล้วก็การให้feedback หรือข้อมูลป้อนกลับที่มันเหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน แล้วก็ใช่ครับ บางกิจกรรมอาจจะต้องใช้เวลาในห้องเรียนมากขึ้นบ้าง แต่ถ้าดูจากผลลัพธ์ที่ได้ทั้งในแง่สมรรถนะที่สูงขึ้นมาก แล้วก็ความพึงพอใจของนักศึกษาเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ และรูปแบบนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าตอบโจทย์เรื่องกรอบมาตรฐานคุณวุฒิหรือ TQF แล้วก็ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้จริง ๆ
ค่ะ งั้นพอจะสรุปได้ว่า รูปแบบการสอนที่ผสมผสานให้ผู้เรียนได้นำตนเอง SDL แล้วก็เรียนรู้จากการลงมือทำ AL จากงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย เป็นแนวทางที่มีศักยภาพสูงมาก ๆ เลยนะคะ ในการพัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับครูยุคใหม่ แล้วก็ยังทำให้นักศึกษามีความสุขกับการเรียนรู้ด้วย
ใช่เลยครับ ชัดเจนมากคำถามสำคัญที่ผมว่าน่าจะทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันต่อก็คือ แล้วหลักการแบบนี้แหละครับ หลักการที่ให้ผู้เรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ เน้นการปฏิบัติจริงเนี่ย เราจะสามารถขยายผลเอาไปปรับใช้กับการศึกษาในระดับอื่น ๆ หรือในบริบทอื่น ๆ นอกเหนือจากการผลิตครูในบ้านเรา ได้ยังไงบ้าง เพื่อที่จะบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ให้เขาเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต ที่พร้อมจะเผชิญกับอนาคตได้อย่างแท้จริง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปครับ